ไอ้หน่วยโอแลนคนนั้นดาบมันใหญ่จังงงถือได้ยังไงกันเนี่ย ส่งชิ้นส่วนจาก บี เจ็ด รับทราบ เราขาดการติดต่อจาก บี แปด ส่งคนไปเช็คเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คเรื่อง ปุ๊บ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  เย้ย นี่ หลังแอนหลังแอนบอกว่าหลังแอนเซเตอร์ เรียบร้อย หมดกันโดนปืนยิงก็ไม่ตายนะคนพวกนี้ เอารอบนี้มีสองคอนโซลครับ มีสองเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ สองแผงควบคุมอ่ะ คือหายปวดหัวแน่ๆ เพราะมันสองแผง เย้มีเพียงหนึ่งจีการเท่านั้นเนี่ย เหลือละอันหนึ่ง มีสองทางเลือก แต่ไม่การไปเดียวก็เหรอ แล้วแต่นายเลยครับ เอ่อไม่มีอีกแล้วจริงเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วมันต้องทำลายอะไรสองอย่างนี้เดี๋ยวนะลองหาไปทั่วก่อนว่ามันมีเพิ่มตามไม่มีแล้วนะเนี่ย ดูเรื่องนี้ คือ พบอะไร Big Bomber มันคือระเบิดนะครับ โดนทีกลับบ้านกันนอน ถ้าทำมัน มันจะได้เลือดน้อยลงไม่ยิงเรา อ๋อนี่คือ bomber นะถ้าเอาออกจะทำให้มันมีใช้น้อยลง Big Bomber เนี่ยยิงปาร์ตี้เราหนักนะยิ่งมันมีน้อยเรายิ่งปลอดภัยมากขึ้น น่าสนใจ ทำลายเลยดีกว่าอันนี้ Big Bomber บ้าเอ้ย Air Buster พี่เบิ้มเขาจะเหลือให้เราเนี่ยเขาจะเหลืออะไรมายิงเรา Big Bomber ถูกนำไปกำจัด เยี่ยมเลยครับ เย้ ว่าแต่เขาส่งของที่จะทำลายนี่ที่ไหน ต้องเก็บของที่มีตำหนิฉันว่านะ อ๋อ Big Bomber พวกนี้ เอ ไอ Core พวกนี้ น่าจะมีค่าให้เราไปหาดูไหม น่าจะนะ อืมไปขโมย เราไปได้ไกลขนาดนั้นนะเฮ้ยแสดงว่าเออใช่มันบอกอยู่ไอ้ของเราดึงออกมา เราไปใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนดิ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีการ์ดแล้วอันนี้น่าเป็น เอ ไอ เอ ไอ Core ครับผม หมดแล้วแหละ หมดแล้วไป เมื่อกี้เราเลือกได้อย่างหนึ่งนะเลือก Big Bomber ผมว่า Big Bomber มันน่าจะโหดก็เลย อะไรวะ โอเค แน่ จริง ใครบ่อยให้พูดว่าไหมใครจะไปพูด ไปให้ผมเอ่อ มันก็เป็นวนอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยคอมพิวเตอร์โอ้ my god โอ้ my god บ้าเลยป้อมปืนเวน มันโอ้โหไม่ไหววะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงยิงมันเพื่ออะไรแมนจัดการป้อมปืนแมนจัดการป้อมปืน ทันเดอร์ใส่ บึ้มผมกด skill ผิดอีกแล้วอ่ะกด skill ผิดเนี่ย ไม่ work เหมือนกัน